ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูยางบั้งแอลนะครับไถหัวมันนะ นี่เลย มีทั้งหญ้ามีทั้งอันนี้ด้วยนะครับ อุ้ย เป็นยังไงเขียว ฮะ ติดใบนะครับ โอ้ ก็มีเพื่อนๆขอท่อดังมานะผมก็ เอามาใส่ให้ดูอยู่นะครับผม เดี๋ยวก็ถอดออกแล้ว แต่ว่าคันนี้คือไม่ได้เอากลับบ้านนะครับผม คันนี้จอดอยู่นานะครับ พอดีพ่อนอนอยู่นา อยู่ที่ฟาร์มกบนะครับ อืมตะกุยดินได้ดีมาก แต่ว่า ไถไม่สนุกเท่าเรเดียนนะผม ไถมาเมื่อกี้แล้วก็เรียนตัวนะครับแต่ว่าไปดีกว่าไปดีกว่าแต่ไม่สนุกเท่าเรเดียนนะครับ มัน มันยังไงล่ะเขาเรียกว่ามันอะไรล่ะมัน มันกระด้างนะครับมันไม่นิ่มนวลนะครับ แต่ว่าสู้นี่สู้สุดชีวิตนะครับยางนี้นี่ ลงที่ตมลงอะไรก็สุดยอดนะครับ น่าใช้อยู่นะครับก็ ต้องปรับใช้ให้ตรงกับหน้างานเนาะก็ถ้าแต่ถ้าเป็นดินอย่างนี้ก็เรเดียน ชอบนะครับผม ต้องลองนะผมไม่ลองไม่รู้นะครับ อย่าอย่าอย่าฟังแต่ผมพูดนะครับผมต้องลองดูนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำแต่ถ้าเป็นน้ำก็ต้องเป็นยางนี่นะครับผมสุดยอดเลยนะครับ ไปได้ไม่แพ้รถใหญ่นะผม เวลารถติดเราไปลากในแรงดึงแรงลากก็สูสีรถใหญ่นะครับ สามหกนี่สูสีกันเลยนะครับ แรงดึงนะแต่ว่าตัวนี้แพ้แน่นอนนะถ้าเอามาดึงกันจริงๆนะแต่ว่า มันสูสีนะนะครับแต่ว่าสูสีแต่แพ้นะ แรงดึงใช้ได้นะครับผม นี่ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะผมที่ ที่ออมดีเซลนะผม Facebook ออมดีเซลนะครับคู่นี้ก็พร้อมส่งนะผม ห้าพัน บาทนะครับ ขายของให้พี่เขาหน่อย นี่นะ ของก็ซื้อมาเยอะนะผมอะไรแต่งนะครับตกแต่ง ไม่ว่าทำ up size เปลี่ยนลูกวาล์วโตอะไรก็ทักสอบถามพี่ก็ได้นะผมระบบโมชีด ลูกปั๊มแต่งกาวนาอะไรเงี้ยก็มีหมดนะครับผม อ่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ก็คู่นี้ห้าพันบาทนะผมเป็นยางรอดอกนะครับ ยางรอดอก เป็นยางขอบสิบหกนะครับผมตัวนี้เทียบเท่ายางพันเนาะ สูงเก้าสิบหกเซนนะครับตัวนี้ ผมมาตลับเมตรวัดดูนะครับเก้าสิบหกเซน เทียบเท่าเทียบเท่ายางพันนะครับ ใช่ ท่อก็หักหักไปแล้วนะผม เนี่ยนะกงแกงกงแกงนะครับคือมันกระแทกมากครับอย่างนี้มันกระด้างนะครับ ขับตามทางนี่โอ้ คลานมานะครับ แต่ถ้ารถหนักก็น่าจะโอเคอยู่นะครับน่าจะไม่กระโดดแต่ว่าผมคือรถ กระบะโล้นนะครับก็กระโดดหน่อย มาได้ช้าๆขับคันนี้สองวันไปขับยางแปดสองห้านี่เรเดียนนะครับ โอ้ย ดูเหมือนยางมันเล็กนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสูงมันใหญ่นะครับ นะ สลับกันไถนะครับผม ไถคนเดียวสู้ไม่ไหวเนาะก็คนละ หกเจ็ดร่องนะครับ ไปเปลี่ยนกันดีกว่าถอนนะครับ ส่วนคนที่ถามว่าทำไมพี่เอ็มไม่เอารถไถใหญ่นะครับบอกตรงๆนะครับผมไม่มีเงินซื้อนะครับ ทีมงานไม่มีรถใหญ่นะครับ ไม่มีใครมีรถใหญ่ นี่ก็เป็นท่อวนนะครับผม ท่อวนก็ ทะลุนะครับ หน้าแป้นนะครับผมไม่แน่นเนาะ ก็ทำให้เสียง เสียงไม่ ไม่คำรามเท่าไหร่นะครับผม เนี่ยนะผม ไปแบบชิวๆเดี๋ยวผมจะไปไถในน้ำให้เพื่อนๆดูไถดินแฉะให้เพื่อนๆดูนะครับผม ไปได้สบายแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็รถรับจ้างจะได้เงินดีนะครับแถวบ้านคือคนต้องการรถเยอะนะครับแถวบ้าน มีแต่งานรีบนะครับงานรีบงานเร่งหารถกันแทบแบบ หารถแทบไม่ได้นะครับ นี่ ปีนี้ก็น้ำมา น้ำมาเร็วนะครับต่างคนก็ต่างถอนพอต่างคนต่างถอนน้ำก็ จะท่วมด้วย แต่คนไม่มีรถก็ต้องหานะครับผม ไถโดยไถโดยอีเขียวนะครับ ให้มาจับคันนี้หน่อย แต่ว่าตึงมากครับคันนี้ ถ้าเป็นเรเดียนนี่หกนิ้วไปแบบเดินเบาไปเลยนะครับก็ ยังไงล่ะมันก็จับด้วยฟรีทิ้งด้วยนะครับมันก็เบารถ แต่พอมาเป็นตัวนี้ห้านิ้วนี่จับอย่างเดียวนะครับก็จะเสียงก็จะประมาณนี้นะผม เดี๋ยวพามาดูหัวมันนะครับผม หัวมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแปลงนี้ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ไปแล้ว ถอนก็ตึงมากนะครับรอบข้างนี้เป็นกอไผ่นะครับรากไผ่นี่โอ้โหสุดยอดมาก เยอะนะครับ เอาแล้ว ตอนนี้ก็ติดนะ โอ้ ติดไรไปโดนไรแต่ โดนไรข้างล่าง ถอยได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้หรอ อ่ะจากตัดยึดเดี๋ยวช่วยกันงัดมานี่เอา นิดนึงอีกนิดนึงอีก ถอยถอยนิดนึงถอยนิดนึงให้ให้ให้พานมันลอยก่อน ถอยให้พานมันลอยนิดนึง อ๋อโอเคไปเลย อืม เปิดแป๊บเดียวนะผมไอเขียวทำจมแล้ว จมดินทรายนะครับ <laughs> ไหนล่ะเหยียบทิ้งตรงนี้แหละเมื่อกี้นี้ เหลือไหมล่ะ ที่เหลือยังกับไปเบิร์ดตี หัวไม่ใหญ่นะผมตอนนี้ใส่ปุ๋ยผิดนะครับ ช่างใส่ปุ๋ยผิด ดูแต่ต้นนะครับเพื่อน สามแปลงก็น่าจะได้สักหมื่น กว่าบาทได้หรือเปล่านะ โอ้ ของช่างนี้เป็นทั้งแปลงนะครับสามแปลงนี่เป็นเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าปุ๋ยสูตรเดียวกันหมดนะครับ แต่ผมไม่บอกหรอกว่าปุ๋ยยี่ห้อไหนนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาว่าผม <laughs> เอา อือสุดยอดเลยสุดยอดยางนะครับ แปลงนี้แฉะๆนะครับผม เพราะว่าน้ำรอบข้างในทะลักมาหมดแล้วเพียงแต่ว่านานี้คือคันนาใหญ่นะครับเจ้าของเขา ดันทำ ปลูก ปลาไผ่นะครับ อ่า ใช่ เออ ก็ โอเคนะผมก็คลิปนี้ก็ให้ดูประมาณนี้นะผม ขันไถยางดอกข้อดังนะครับ ก็ใครไม่ชอบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวคนก็ว่าถ่ายแต่เดิมๆไม่เบื่อหรอกครับมันเบื่อไม่ได้ครับเพราะว่า งานที่ทำคืองานแบบนี้เนาะก็ ก็ไม่แตกต่างกันกับโรงงานนะเพียงแต่ว่าตัวนี้มันก็อิสระกว่าเนาะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ